สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาชมไม้อวบน้ำกันนะคะ ไม้อวบน้ำ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสายใยรักนะคะ สายใยรัก ตัวนี้เลี้ยงแดดเช้านะคะ แม่ค้าเลี้ยงแดดเช้านะคะ ได้แดดเช้าประมาณ8 โมงถึง 10 โมงเกือบ 11 โมงนะคะ แต่แดดค่อนข้างแรงนะคะ แดดค่อนข้างแรง เพราะว่าพื้นที่ที่สวนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แดดกระทบถนนคอนกรีตก็เลยค่อนข้างที่จะแรงหน่อยค่ะ แต่ว่าใบเขาก็โอเคนะคะ ใบเขาก็โอเคค่ะ นี่ค่ะ สายใยรักนะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ 150 บาทรวมส่งนะคะ กระถางละ 150 บาทรวมส่ง ถ้ารับคู่นะคะ ถ้ารับคู่อยู่ที่ คู่ละ 250 บาทส่งฟรีนะคะ คู่ละ 250 บาทส่งฟรี ส่วนตัวนี้เป็น pepper สตรอเบอรี่นะคะ pepper สตรอเบอรี่กระถางละ 150 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ คู่ละ 250 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นอะโลเวล่านะคะ แต่ว่าไม่ทราบชื่อนะคะอะโลเวล่า หรือว่าว่านหางจระเข้ของเรานี่ละค่ะ แต่ว่าเป็นตัวที่มีลวดลายสวยงามนะคะ ตัวนี้อยู่ที่กระถางละ 70 บาทนะคะ 70 บาท ตัวนี้เป็นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ดต้นเล็กๆ อย่างนี้นะคะ อยู่ที่ต้นละ 35 บาทนะคะ ตัวนี้โป๊ยเซียนแคะนะคะ เป็นไม้เมล็ดนะคะ ตัวนี้ เป็นไม้ที่เพาะจากเมล็ดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้โชว์แล้วกันนะคะ นี่ เพราะว่าน้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจขออนุญาตถอดกระถางส่งนะคะ ถ้าเป็นอะโลเวล่าแคะ พวกนี้อยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ ต้นละ 80 บาท แต่ขออนุญาตถอดกระถางส่งนะคะ ขออนุญาตถอดกระถางส่ง เพราะว่า อาจจะส่งยากมากนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้เล็กๆอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ 25 บาทนะคะ 25 บาท นี่ค่ะ 25 บาทนะคะ เป็นกุหลาบหินแบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่กระถางปกติแม่ค้าขายอยู่กระถางละ50 บาทนะคะแต่ว่ามันหมดแล้วค่ะมันเหลือนิดเดียวนะคะแม่ค้าก็เลยเอามาเซลล์ให้กระถางละ35 บาทนะคะ35 บาท แต่เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดจัดนะคะชอบแดดจัดๆนะคะนี่ค่ะ ต้องเลี้ยงแดดจัดนะคะ นี่ค่ะ หรือจะนำไปใส่กระถาง ดินเผาแบบนี้ก็ได้นะคะกระถางดินเผาแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาชอบแดดแรงๆนะคะแดดจัดๆแต่ไม่ชอบน้ำนะคะไม่ชอบน้ำ สำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะเศรษฐีหมื่นล้านตัวนี้เขาจะต่างจากอีกตัวหนึ่งที่เคยพบกันบ่อยๆนะคะแต่ตัวนี้เขาจะเป็นใบอวบๆอวบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ25 บาทค่ะ25 บาท ส่วน นาคราชประธานพรนะคะนาคราชประธานพร ฟอร์มนี้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ150 บาทส่งฟรีรับคู่เหลือกระถางเหลือคู่ละ250 บาทนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ ขายอยู่25 บาทนะคะ นี่ค่ะ โบตันค่ะ พวกนี้จะเป็นกุหลาบหินที่เลี้ยงเองนะคะ แม่ค้าไม่ทราบชื่อด้วยค่ะว่าชื่ออะไรรู้แต่เป็นกุหลาบหินค่ะ ตัวนี้เป็นตัว วางใบนะคะวางใบ นี่ค่ะ25 บาทนะคะ25 บาท บางกระถางแม่ค้า ใส่ไป3 สายพันธุ์4 สายพันธุ์เลยนะคะ นี่ค่ะ25 บาท น่ารักน่ารักนะคะลูกค้า สับปะรดสีนะคะสับปะรดสีแคะนะคะ สับปะรดสีแคะ ค่ะ25 บาททุกกระถางนะคะ สำหรับปะการังด่างนะคะ ปะการังด่าง250ส่งฟรีนะคะ250ส่งฟรี ด่างๆแบบนี้เลยนะคะ250ส่งฟรีค่ะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่กุ้งนะคะ กุ้งฟอร์มนี้480 บาทส่งฟรีนะคะ480 บาทส่งฟรี ค่ะแล้วก็มากันที่ ไม้ บุษบาฮาวายกันต่อนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะในกระถาง8นิ้ว ในกระถาง8นิ้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอยู่ในกระถาง8นิ้วส่งต่อที่กระถางละ70 บาทนะคะ กระถางละ70 บาท แล้วก็มาต่อกันที่วาสนาราชินีนะคะวาสนาราชินีกระถางละ150 บาทนะคะ กระถางละ150 บาท เหลือ3กระถางนะคะหมดแล้วนะคะเหลือ3กระถางค่ะกระถางละ150 บาทสำหรับวาสนาราชินีค่ะ แล้วก็ไปจบคลิปกันที่ไม้กระถางเล็กกันอีกนะคะ ไม้กระถางเล็กตัวนี้ นี่เลยค่ะเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เล็กๆแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าขายอยู่กระถางละ100 บาทนะคะกระถางละ100 บาทค่ะ นี่ค่ะเป็นอากาเว่แคะนะคะ มี3กระถางนะคะมี3กระถาง นี่ค่ะ มี3กระถาง กระถางละ100 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ ม้าลายตัวนี้นะคะม้าลายตัวนี้แต่ขออนุญาตถอดกระถางนะคะม้าลายตัวนี้50 บาทนะคะ50 บาท ค่ะ แก้มป่อง250ส่งฟรีนะคะ แก้มป่อง250ส่งฟรี แล้วก็ไอวี่นะคะ ไอวี่กระถางละ70บาทนะคะ ไอวี่ค่ะ ยางอินเดีย กระถางละ60บาทนะคะ ยางอินเดีย ค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ